อุ้ยดอกนี่
อีกดอกหนึงครับ
งามแฮงจ้าพี่น้อง อีกดอกจ้า สองดอกเด้อพ่อพ่อแม่ อืม เห็ดไข่จ้า ผึ้งดำจ้า งามแห้งจ้า
งามเนาะ
จ้า
ขาใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเมงตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิได้เก็บเห็ดหยังแน่เนาะจ้าเนาะ
ครับผมปลาลังเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าไปกันจ้า
ไปครับ เลาะเบิ่งครับ สิบโมงแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า มามา เขาไม้ปลากอจ้าพี่น้อง มื้อนี้เขาไม้ปลากอเนาะ
ปลากอครับ
อุ้ยดอกนี่ ไงคะจ้า หมู่บ้านเฮาบ่ได้มาเนาะไม้นี่เนาะ
ครับ อ่ะเก็บเลยแม่ป้ามี
จ้า โอ้โอ้ ดอกแรกแหกหมานจ้า อืมดอกนี้มีหอยเหยียบบ่ ดอกที่สองจ้า
อีกดอกหนึงครับ
งามแฮงจ้าพี่น้อง
เก็บเลย
ตอนซ่อนแฮงเนาะ อีกดอกจ้า อุ้ยแม่ปลาหมี่เห็นอีกเลยพ่อปลาหมี่ดอกนึง งามแฮงจ้า
นี่บ่
จ้า อ่ะวันนี้เขามากับพอสีแดงเลยจ้าพี่น้อง อีกดอกจ้า เปิดให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ยขายาวเนาะดอกนี่ อีกดอกจ้า
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้า
ไปห่มใหม่เนาะ
จ้า ผึ่งขาลายจ้า สองดอกเด้อพ่อพ่อแม่ พี่ดอกนะ ดอกนี้คือเป็นแนวนี่ คือมีขี้ดินอู้ขา เน่ พี่น้องขาใหญ่แห้ง อุ้ยตั้งเธอเลยแล้วจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้า โอ้ยดอกหน่อยเพิ่นมีเด้นี่ ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องงามๆเลยพี่พ่อป้ามีทางนี้เกิดน้ำปวกเลยจ้ะ อู้ปวกอันนี้กัดเจ็บเด้อพี่น้อง นี่จ้า
อ่ะด่วนๆเลย
อู้ อืม พี่อีกดอกนึง เออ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  อ่ะปวกออก จ้าพี่น้อง
แย่งเลยเนาะ
แย่งเฮ็ดแย่งแย่งเฮ็ดน้ำปวกด้วยจ้า ขาลายจ้า แม่พี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดจ้าเปิ่งขาน้องยุ่งจ้า อุ้ย นี่ขาเพิ่น ดอกนี้จนเปื่อยจ้า นี่ละสิเป็นเสือต่อไปเนาะพอประมีเนาะ
ครับ
ขาลายจ้า ดอกนี้ ดำขนาดจ้า ดอกนี้งามจ้า นี่นะคะ โอ้ไปทางไหน แม่ ทุ่นใบตองขึ้นมาเลยจ้าพี่น้อง หลังแหล่จ้า หลังแหล่หรือว่าหน้าแหล่จ้า เปลี่ยนสีจ้า แดงน้อยจ้า ดอกนี้หายไปครึ่งนึงจ้า
ได้บ่แม่ป้ามิ
ได้หมดแม่งกิน ไปหอดบิดหอดใบตองจ้า ขาสั่นแห้งดอกนี่ อีกดอกจ้า ใบตองใบเดียวจ้ะพี่น้อง หางเขียวจ้า แดงหน่อยจ้า ผึ่งดำจ้า อุ้ยพอปะมี่ ดอกหน่อยทั้งนี้ก็มีพี่อู้พี่ นี่นี่ นี่นี่ ดอกหน่อยกำลังสิเกิด อุ้ยเอาตัวเอา
กำลังได้ทีเนาะ
จ้า อุ้ยตุมุตุมิดีแห้งจ้า ดอกจ้า ข้าวดินดอกนี้ก็งามแท้ แข็งดีพร้อม เห็ดไข่จ้า แพ็คคู่จ้า
แปด แปดเนาะ
จ้า พี่อีกดอกหนึงพอป่ะมี่ ดอกนี้แห้งงาม ดอกงามแห้งจ้า ดอกนี้ใหญ่แน่เนาะ เห็ดแดงเลยนี่ พอแล้วพอแล้ว สองดอกจ้า อู้นี่ดอกที่สามนี่ดอกน้อยเพิ่น ดอกนี้แม่แม่ใหญ่เพิ่น นี่ดอกหนึ่งพอปะหมี่เบิ่งแน่นี่ กำลังน้อยปกไว้ ลมว่อยว่อยคือฝนสิตกอีกแล้ว
ทั้งพี่ทั้งพี่
นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยมาทุกมื้อก็ยังได้บานอยู่เนาะ
เป็นสิได้ดอกเดียวเนาะ
ดอกนี้บ่ได้ดอกพ่อป้ามี่ สิได้เอาไว้ให้เพิ่นอยู่นี้ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะงามซ้ำดอกนี้
นี่บ่
แม่น
เห็ดหยังเอ้ย
เห็ดแดง
เห็ดแดง ห่างสำนะ
ได้อยู่
ดอกเทาๆหันบ่
แม่น กระจายกระจาย
มาเบิ่งเห็ดละโงกนี่
ดอกเดียวโตโก้เลยเนาะ
บ่มีหมู่มีพวกเลยครับ
ดอกแรกของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ย เกิดก็เกิดในเงาติ๋วเลย ดอกเดียวโทนโทน
เอาติวหล่มเนาะ
<laughs>
ยกออกก็บ่ได้ครับยังเป็นอยู่
แดงหน่อยจ้า ตรงน้ำฝนจ้า ดอกไม้ใหญ่ ฝนตกแดดออกจ้าพี่น้อง แนวใดนี่
แดดแห้งเนาะ
จ้า
ไปต่อได้บ่ล่ะแม่ป้าหมี
เดี๋ยวถ้าฟังเบิ่งก่อนเพิ่นสิเอื้อนบ่คันบ่เอื้อนก็สิได้กลับบ้านแล้วจ้าคันเอื้อนก็ไปต่อจ้า
ฝนตกเนาะ
จ้า แม่ปะมีเห็นอีกอยู่สอง
อยู่หันบ่
จ้าสองดอกจ้า ผี ก็คือกันจ้าแต่บ่ทันแดง ใบตองปกไว้จ้ะ แดงคือกันจ้าแต่แดงน้อยจ้า ผึ่งดำจ้า โอ้
งามเนาะ
จ้า
ขาใหญ่ครับ ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับ ผมครับแม่ป้ามีนั่งถ่ายอยู่คนครับพี่น้อง เบิ่งผลงานครับ
จ้าพี่น้องผลงานแม่ปามีมื้อนี้ก็สิมีเป็นเห็ดละ ละโงกดอกหนึงจ้าแล้วก็เห็ดกอจ้าเห็ดผึ่งขาลายจ้าเห็ดผึ่งดำจ้าแล้วก็เห็ดแดงเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
เห็ดแดงเห็ดขาวดินจ้าเบิ่งผลงานใกล้ๆจ้า จ้าผลงานโดยร่มแม่ปามีจ้าพี่น้อง
เป็นเห็ดกอเนาะ
มื้อนี้สีแดงเนาะพอปามีเนาะมื้อนี้
ครับผมกับเห็ดผึ่งคาไล่ครับลักๆ
เห็ดละโงกอะมีดอกเดียวจ้ะพี่น้องหาโฮมใดก็บ่เห็นจ้ะก็รอลุ้นกันเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเกิดบ่เนาะ
เห็ดผึ่งดำ ครับผมเห็ดผึ่งดำกันนิดหน่อยเนาะ
จ้า
ปลานุ่งยงดอกหนึ่งครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ